สิ น้องปอยเขาบอกว่าเขาเคยโดนนารีผลอ่ำ
ฮะ
เขาบอก
ผมก็อ่านอยู่ครับแล้วโอเคต่อครับ
น้องแจมขึ้นมา เคยได้ยินน้องปอยเล่าเรื่องโดนนารีผลอ่ำไหม ถ้ารู้เขาไม่ว่าอะไรเล่าให้ฟังได้นะถ้าเขาไม่หวง คุณวอตบอกน่ากลัวมาก พี่โชคก็เพิ่งมีคนหนึ่งซึ่งเขาบอกมีเซนส์เขาก็บอกว่าพี่โชคก็เกี่ยวกับนารีผลเหมือนกัน นะครับ ยังไม่เล่าว่าเขาบอกอะไรยังไง
นี่ไง
แต่ไม่เกี่ยวกับโดนอำ
น้องแจ่มนี่ไงนารีผล อ่าไปไหนแล้วน้องแจ่มก็ไปละ
อยู่ข้างบนยังไง
ไม่เรียกเรียกไม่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 พูดไม่รู้เป็นไร
สวัสดีค่ะ
พี่ อ้าวมาละ
สวัสดีน้องเจม
แล้ววันนี้พี่ชาติไม่ขึ้นเหรอคะ
เดี๋ยวมาเกี่ยวเบ็ดแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวสักพักก็มา
อืม
ตัวนี้มันชอบตามกิน
อืม
ไปทำบาปอยู่ฮะไปตกเบ็ดอยู่
อ่ะน้องแจมรู้จักกับน้องปอยมานานหรือยังครับ
เออ
นาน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 อยู่ค่ะ
ประมาณกี่ปี
ประมาณสามถึงสี่ปีได้แล้วค่ะ
เจอตัวเป็นๆของน้องปอยนี่ เขา มีกลิ่น ของเทพหรือปีศาจ <laughs> ถามถามแปลกไหมถามแปลกไหมคำถามแปลกไหมดูหนังจีน
แต่ตั้งแต่คำว่าตัวเป็นแล้วล่ะ
ดูหนังจีนเยอะ
ถ้าเรื่องได้กลิ่นไม่ได้กลิ่น กลิ่นเทพกลิ่นผีหนูไม่รู้แต่ว่ากลิ่นตัวพี่ปอยหอมมาก
อ๋อ
ไอ้ปอยสวยมากตัวจริงพี่ปอยสวยมากนะคะทุกคนถ้ามีวาสนาก็อยากให้ได้เจอกัน
โอ้โห
อืม
พูดซะขายของซะอยากเต็มที่อะไรอย่างงี้ต้องเอาเปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลยจะได้มีวาสนาร่วมกัน
ในกล้องมันแบบ มันเก็บความสวยพี่หนูไม่อยู่หรอกค่ะ
นะ
เข้าใจก็คุณพี่
แล้ว
ถึงขนาดนั้นเลยแล้วไปไหนแล้ววะ
น้องปอยเขามีออร่าเยอะไหมครับ
เยอะนะคะ เหมือนออร่าความสวยนะ
คนผิวขาว เขาบอกว่า เป็นคนมักไม่โกรธ หรือไม่ก็ทำบุญอะไรบางอย่างมาดี ทำให้รัศมีกายขาวผ่อง
พี่โชคไม่คิดว่าเขาดิปวิตามินเข้าผิวบ้างเหรอคะ
ก็เป็นไปได้
เอ้ยคุณ คุณคุณปอยนี่ใช่ไหมที่ไป ไปออกรายการโหนกระเฉดอะใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่า พี่โชคเขาไม่ได้ฉีดวิตามินนะครับพี่โชคเขาฉีดอินซูลินนะครับเพราะเขาเป็นเบาหวานอยู่ครับ
ที่เห็นผมขาวๆนี่มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับผม เดี๋ยวคุณตอนนี้น้องปอยปอยแฝงอยู่ในห้องอยู่สิงอยู่ในข้างล่าง เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณแปวแปวจะเข้ามานะครับคุณแปวแปวสมชาตินะครับ
เชิญครับเชิญครับ พักเดียวเดี๋ยวมา บอกคุณปอยมาแชร์วิทยาทานหน่อยมารีผลอำยังไงเพราะว่าผมก็มีหลายคู่
นาลี
ผม
เคยเคยได้ยินเรื่องนารีผลอำไหม
อยาก ผมอยากโดนนารีผลอำทำยังไงจะได้รู้วิธีอยากให้มันอำทุกวันเลยนารีผลเนี่ย
เคย เคยได้ยินแต่ของพี่ปอยค่ะแบบของคนอื่นไม่เคยได้ยิน
เอาคุณอดิศรเปิดไมค์แล้วคุณอดิศรตื่นหรือยังครับ
เฮ้ยเสียงคุยอะไรวะพี่โชค
ไม่ไม่ไม่ย้อนยุคนะฮะไม่ย้อนยุคกลัว
เฮ้ยเสียงเพลงมันมาจากไหนวะพี่โชคพี่
อ่ะน้องปอยของขึ้นแล้วนะเอาใครลงดีเนี่ยในหกคนเอาใครลงก่อนดี
เอาผม ผมลงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจะได้ฟัง
น้องแจม
ก็เอา
น้องแจมอยู่ก่อนมาใหม่ อดิอดิศรเงียบนะครับเอาอดิศรงงนะไปลงนะครับนอกนั้นคือเป็น เอฟ ซี ช่องผมนะครับมาประจำ